เขมรก็ยังไม่จบ เปลี่ยนรัฐบาลเป็นสองรัฐบาลจนกระทั่งมีรัฐบาลที่คาดหวังจะมาแก้ปัญหาเขมรน่ะแต่ปรากฏว่าปัญหากับเขมรก็ยังยิ่งยุ่งยากต่อไปแล้วก็ยังไม่จบคำถามก็คือแล้วกูจะนั่งแหกปากไปหาพระแสงขอหอกอะไรล่ะ และประชาชนจะคอเอา ไปหาพระแสงขอหอกอะไรล่ะ มึงนั่งพูดออกรายการทีวีไปทุกช่องทุกช่องทุกช่องปรากฏยิ่งพูดยิ่งพูดยิ่งพูดปรากฏ มันก็จะมีคนเนี่ยไปต่อต้านรายการทีวีนั้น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  เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์กับเขมรเพื่อที่จะรักษามิตรภาพกับเขมรแต่ไม่รักษาแผ่นดินตัวเองคำถามก็คือว่า ขณะเดียวกันยิ่งออกยิ่งออกยิ่งออกอีกนักสิทธิ์ที่ไหนก็ตามแต่ เสือกรักษาสิทธิ์ของประเทศเขมรรักษาสิทธิ์ของประชาชนเขมรแต่ไม่รักษาสิทธิ์ประชาชนคนไทยคำถามก็คือมึงจะนั่งออกรายการทีวีหาพระแสงขอหอกอะไรล่ะ ไม่เป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามแต่ วันนี้มีใครบ้างอะ ที่ได้ทางสว่างจากรัฐบาลว่ามึงจะแก้ไขปัญหาให้เบ็ดเสร็จวันนี้เนี่ยตาลปัตรกันไปหมด คำพูดจากนายกรัฐมนตรีเริ่มเชื่อถือไม่ได้ ปรากฏนายกรัฐมนตรีแทนที่4 เดือน จะมาแก้ไขปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปากท้องแล้วก็มาแก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับชายแดนกัมพูชา แต่ปรากฏว่าทั้งสองปัญหานี้ไม่ได้รับการแก้ไขเสือกไปนั่งแก้ไขรัฐธรรมนูญและเสือกไปนั่งแก้ไขปัญหารัฐมนตรีที่มีมลทิน โดนเปิดแผลนั่นโดนเปิดแผลนี่ โดนเปิดแผลออกมาเรื่อยๆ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  วันนี้นายกรัฐมนตรี แทนที่จะอยู่ไม่การ4 เดือนเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับชายแดนกัมพูชาปรากฏว่าวันนี้ชายแดนกัมพูชาศึกปัญหาหนักข้อกว่าเดิม เพิ่มเติมคือจะมีรัฐมนตรีบางคนอีกหลายคนนักการเมืองในประเทศนี้ถูกแฉถูกเปิดแผลออกมาว่าไปเกี่ยวข้องกับการแก๊งสแกมเมอร์พนันออนไลน์ และหลายคนเสือกมีธุรกิจอยู่ในแผ่นดินกัมพูชา ขณะเดียวกัน รัฐบาลชุดที่แล้วกับรัฐบาลชุดนี้เสือกเป็นรัฐบาลแม่งมีรัฐมนตรีกว่าครึ่งเป็นชุดเดียวกันคำถามก็คือว่าและประเทศชาติกูจะรอดไหม หนักข้อไปกว่านั้นคือ แม่ทัพนายกองอลองตองแตง เสือกไปนั่งเกรงใจอิทธิพลของคนที่เป็นนายกและเป็นรัฐมนตรีแต่ขณะเดียวกันหารู้ไหมว่า อิทธิพลของ ศาลรัฐธรรมนูญหรืออิทธิพลของกฎหมายรัฐธรรมนูญเสือกไม่ใส่ใจ เสือกไปกลัวอิทธิพลของนักการเมืองที่มาจากดงนักเลง เสือกไปกลัวอิทธิพลของนักการเมือง ที่มาจากมาเฟีย แต่ตัวเองเป็นอะไรตัวเองเป็นพลเอกตัวเองเป็นอะไรตัวเองเป็นพลโท ตัวเองเป็นอะไรตัวเองเป็นคนคุมกฎคุมระเบียบคุมอัยการศึกเสือกไปเกรงใจ นักเลงกูถามมันแล้วกูจะมีพลเอกไว้หาพ่อมึงเหรอ แล้วกูจะมีพลโทไว้หาพระแสงขอหอกอะไร ถ้าเกิดเป็นพลโทเป็นพลเอก เป็นตำรวจเป็นทหารอลองตองแต่งมีอำนาจ คุมกฎคุมกติกาคุมกฎหมายแต่เสือกไป สู่ฮกให้กับมาเฟีย กูถามว่าประเทศนี้เราจะมีพลโทพลเอกพลโทไปหาพ่อมึงเหรอ แล้วรัฐบาลเนี่ยจะออกกฎอัยการศึก ไปหาพระแสงขอหอกอะไรเมื่อออกกฎอัยการศึกไปแล้วปรากฏว่าศึกนั้นๆไม่ชนะ ออกกฎอัยการศึกไปให้พลโทพลเอก ออกกฎอัยการศึกไปให้กับทหารตำรวจในพื้นที่ตะเข็บชายแดนแต่เสือกเสียดินแดนต่อไปเรื่อยๆคำถามก็คือประชาชนเนี่ย มันก็ต้องทนไม่ไหว กูจะนั่งพูดไปหาพระแสงของหอกอะไรกูก็ไปขายน้ำพริกสิ กูไปขายสบู่ขายยาสีฟันกูสิ กูนั่งพูดไปแล้วเป็นประโยชน์อะไรไหมล่ะ กูนั่งพูดไปเนี่ยกูแบกประเทศชาติไว้ทั้งเมืองทั้งประเทศเนี่ย ประชาชนทั้งหลายเนี่ย แบกประเทศชาติไว้เนี่ยคำถามแล้วประเทศชาติชนะเขมรไหมแผ่นดินได้คืนมาหรือยัง ประชาชนเรียกร้องคอเอาบอกให้รัฐบาลก็ดีกองทัพก็ดี ทั้งกองทัพเรือเนี่ยตำหูตำตาน่ะ บ่อนคาสิโนค่อมหัวกระบาลนายพลอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วทำไม ไม่ไปยึดเอาดินแดนคืนมาแล้วแบบนี้จะมีรถเรือดำน้ำไปหาพ่อมึงเหรอ จะมีเรือดำน้ำไปหาพระแสงขอหอกอะไร ขนเงินภาษีประชาชนไปซื้อยุทโธปกรณ์ไปหาพระแสงของง้าวอะไร ถ้าบ่อนคาสิโนอยู่บนหัวพ่อมึงตรงนั้นเนี่ยแต่มึงไม่ทำอะไรเลย แล้วจะให้ประชาชนเนี่ย เป็น backup ให้กับทหาร ไปเพื่ออะไรถ้าทหารนี่ไม่ทำหน้าที่ ในการที่จะ ไปทลายบ่อนคาสิโนที่ครอบหัวกระบาลทหารอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปถามกองทัพเรือสิก็คาสิโนมันครอบหัวกระบาลคุณอยู่อะ ตั้งแต่ผู้บัญชาการทหารเรือคนเก่ามาจนถึงผู้บัญชาการทหารเรือคนใหม่เนี่ยแล้วมึงนั่งมั่นใจอะไรกันอยู่คุณมั่นใจอะไร คุณมั่นใจอะไร คุณปล่อยให้คาสิโนครอบหัวกระบาลคุณอยู่ประชาชนขอเอาเรียกร้องแต่คุณก็ยังนิ่งอยู่แล้วสึกจะไปนั่งแดกกาแฟร่วมกันน่ะคำถามก็คือว่า มึงคิดว่าประชาชนเนี่ยจะทนปกป้องทหารอยู่ได้ไหมเล่า ประชาชนคอเอาไปที่รัฐบาลรัฐบาลก็บอกเป็นหน้าที่ของทหารประชาชนเนี่ยไปเป็น backup ให้กับทหาร ขณะเดียวกันทหารก็ใช้ประชาชนเป็นหลังพิงแต่เสือกไม่ทำหาอะไรเลย มึงจะรอจนกระทั่งรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยลุกขึ้นมาถอนหงอกหรือไง และกว่าที่รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยจะลุกขึ้นมาเอาดินแดนคืน ลุกขึ้นมาถอนหงอก คุณก็ตุยไปหมดแล้วค่ะ แม่ทัพนายกองอลองตองแต่งทั้งหลาย อยากจะเกษียณเป็น พลเอกที่ไปนั่งแดกกาแฟอยู่ที่บ้านโดยที่ไม่มีใครรู้จักไม่มีใครเนี่ยบันทึกประวัติศาสตร์ ว่าเป็นทหารที่ดี เป็นแม่ทัพที่ดี เป็นนายกองที่ดี เป็นผบ.ที่ดีเหรอ คุณจะเกษียณไปทำอะไร คุณจะเกษียณไปทำอะไร เกษียณไปแบบที่ประชาชนใจเห็นว่าคุณเนี่ยทำให้เกิดการเสียดินแดน คุณจะเกษียณไปทำอะไร จัดไปเลยค่ะทุกคน